อ่าโอเคครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะ กับ Project Gunpla นะ อ่า วันนี้มีของ pre-order มาอีกแล้วนะ เป็นของใหม่เลย นี่ นี่สั่งสั่งมาจากเอ่อ พี จี นะ อืม โอเค เรามาเปิดกล่องกัน
อืมห่อห่อมันหนาเลยนะ
อ่า นี่ อันนี้จะเป็นโมจีนนะ เป็น วี เอ็น ศูนย์ สอง จี นะ ตัวนี้จะเป็นบอลนะ เป็นบอลในที่มันมีขาตัวสีเขียวๆอ่ะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้ดูก่อนนะ อ่ะ เรามาเช็คแผงกัน อ่า นี่จะเป็นแผงเขา ถุงแรกมาก็เป็นสีเขียวเลยนะ แต่สี สีเขียวแบบว่า เอ่อ เขียวอ่อนนะ เออ แต่ว่ามัน มัน มันเป็นไอเฉดเขียวเข้มนะ เออ ไม่รู้ดิ ผม ผมก็พูดไม่ถูกอ่ะ เออ อ่ะ อันนี้ก็เป็นโครงในนะ อืม ตัวนี้มันแปลกจากบอลทั่วไปนะ ก็คือว่ามันมีขา นะ อ่ะ ก็เหมือนกัน อืม อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นส่วน ส่วนตาของเขาอ่ะ เออ ส่วนคอกพิทตรงกลางอ่ะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ อ่า นี่ก็เป็นแผงเบิ้ลจากเมื่อกี้เหมือนกัน อ่า นี่ นี่จะเป็นโครงในแล้ว โครงในนี้แกะเลยแล้วกันนะ อืม อ่า ดูนี้ก่อนแล้วกัน นะ เฮ้ย ร่องเขาชัดมากเลยนะ ชัดแล้วลึกด้วยนะ เฮ้ย งานดีว่ะ เออ เห็นไหม ดู ดูความลึกของร่อง อ่ะ ชัดเลยนะ เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะเนี่ย พลาสติกก็ไม่งองแงงเลยนะ เออ แข็งแรงเลยนะ นี่ ตัวตัวชิ้นงานจะไม่เป็น undergate นะ จะเป็นเอ่อชิ้นปกติ นะ อืม อ่าแล้วก็มาดูโครงของเขา ดู โอ้โห งานละเอียดมาก เก็บรายละเอียดหมดเลยนะถึงเส้นเส้นเขา อือหือ ใช้ได้เลยนะ ตอนแรกพีมา ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้อ่ะ เออ งานดีเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโครงเขา เออ ใช้ได้ ใช้ได้ ข้างใน ข้างในเขายังเก็บรายละเอียดเลยนะ อืม นี่ ใช้ได้ว่ะ อันนี้จะเป็นแผง พี ซี เป็นพวกไอพงไอพ่น แล้วก็มี เอ่อ ข้อต่อนะ อืม จะเป็นยางนะเนี่ย อืม อ่า อันนี้จะเป็นกระจกเขา กระจกตรง เอ่อ ที่คนขับอ่ะ นะ อืม อ่า แล้วก็จะมี เอ่อ สายไฟนะ อย่างละ เอ่อ สี สี สีแดงสองนะ เหลืองสอง เขียวสอง ก็มีแท่งเหล็กอันนี้ เป็นเหล็กหรือเปล่าเนี่ย อืม ไม่รู้ว่างานมันคืออะไรเหมือนกันนะ อันนี้ สแตนเลสเหรอ อืม มีมาให้ด้วยนะ อ่ะ แล้วก็ มีสปริงกับสลัก ไม่รู้ว่าใช่สลักหรือเปล่านะ สองอัน นี่ สปริงเขาให้มันเป็นสีทองด้วยนะ นะ แล้วก็แผงสุดท้ายนะ จะเป็นตัว body เขา อืม นี่ ดูรายละเอียดเขาชัดเจนเลยนะ ชัด ชัดเลยอ่ะ เนี่ยตามร่องต่างๆนะคมเลยนะ อืม ใช้ได้อยู่นะ ดู เขาเก็บรายละเอียด อืม ดีเลยนะ อันนี้จะเป็น body เขา เออมันจะมันจะมันจะไม่ได้ออกเขียวจ๋าๆนะ มันจะ ไม่รู้ดิ มันมันเป็นเขียว มันมันเป็นโทนเขียวเข้มอะแต่ว่ามันมันซีดอะเออ รู้สึกว่าในในรูปที่ที่ pre-order อะมันจะเข้มกว่านี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหารูปมามาแปะให้ดูนะ อืม อืม ดูร่องเขา ชัดเลยนะ ลึกด้วยนะ ดูดู อืม งานดีใช้ได้เลยนะ ดูดิ โอ้โห พลาสติกก็ไม่ได้ก้องแก๊งนะ เนื้อดีเลยนะ อืม ใช้ได้ อันนี้จะเป็น undergate นะ นี่สีเขียว อันนี้จะเป็น undergate อยู่ข้างในเขา อือหือ ใช้ได้เลยนะ อ่า มี decal มาให้ด้วย นี่ ดีคอก็โอ้โห เยอะอยู่นะ อ่ะ เรามาดูคู่มือกันนะ อืม ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแผงนะ ไม่ได้รวมแผง ที่มันเบิ้ลนะ อ่ะ อันนี้จะเป็น body เริ่ม เริ่มด้วย body เลยนะ อืม นี่ ดูแล้วก็ เออ ดูง่ายอยู่นะ ไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ คือ คือ คือมันแบบว่า ไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ ติด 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 ติดกันอย่างเงี้ย เออ เข้าใจปะ มัน มัน มันดูง่ายอ่ะ เออ นะ อืม ประมาณนี้นะ อ่า แล้วก็มีแขนนะ อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นสายไฟแล้ว เขาจะบอกวิธีร้อยสายไฟด้วยนะ อืม ใช้ได้เลยนะ มี เอ่อ คล้ายๆแบบว่าสายไฟโยงมาด้วยอ่ะ เออ อ่า นี่จะเป็นขาแหละ เห็นไหม นี่ นี่ ที่ ไอความแปลกของเขาเนี่ยคือขาเลยนะ จะมีขาสี่ขานะ อืม ตัวขาจะต่อเข้ากับมือเหรอ อ่า มีปืนด้วยนะ มันจะ จะคล้ายๆกับไอตัวบอลเวอร์คาร์มั้งเนี่ย แต่เพิ่มขามา นี่ ไอตัวคอกพีทเปิดได้ด้วยนะ ตัวปืนใหญ่ก็หมุนได้นะ ปรับขึ้นเงย เงยขึ้นหรือว่าเงยลงก็ได้นะ ตัวแขนพับได้เยอะเลยนะ อืม อะไรก็ตัวขา ตัวขาก็เคลื่อนขยับได้นะ มันเป็นชิ้น ชิ้นแยกแบบนี้เลยนะ มีโชค มีไฮดรอลิกด้วยนะ อืม ใช้ได้ ใช้ได้ อะไรก็มี มี เอ่อ บอก เอ่อ ที่ติดดีคอด้วยนะ ไกด์บอกติดดีคอ อืม ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะ
Baby, I try.
If you try, try.
อ่าโอเคครับ แล้วนี่ผมก็ประกอบเสร็จนะกับเจ้าบอลนะ อ่า อันนี้เป็นโมจีนนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจากค่ายอะไรนะ แต่ว่า มันเป็นไซส์หนึ่งต่อร้อยนะ อันนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้ อ่า เป็นไงสวยไหม อืม ใช้ได้เลยนะ ไอไอพวกสีทองทองเนี้ย อันเนี้ย อันนี้ อันนี้ผมเอา marker แต้มเอานะ เนี่ย พวกนี้ ปกติมันจะเป็นสีนี้นะ อ่ะ ก็ลองดูนะ ก็ แปลกดีนะ มัน มันมีขานะ เป็น เป็นบอล บอลที่มันมีขา เออ ก็เลยลอง ลองเอามาให้ดูกันนะ อืม การประกอบก็เหมือนบอลปกติเลยนะ แต่แค่ เออ จะมีขาตรงนี้ นะ เพิ่มเข้ามานะ เออ ตัวโครงมันก็โอเคเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองแงะมาให้ดู ไม่รู้แงะแล้ว อ่า โอเค นี่ผมแงะมาแล้วนะ อืม จะให้ลองดูข้างในนะ ดูโครงใน นี่ ไอ้พวกนี้ผมก็เอา marker แต้มเอานะ อืม โดย โดย โดยรวมโอเคเลยนะ รายละเอียดดีนะ อืม ใช้ได้เลยนะ อ่า แล้วก็ เอ่อ จุดขยับนะ ก็จะมีตรงนี้นะ ขึ้นลงได้นะ อันนี้ก็ หุบ แล้วก็อ้าได้นะ หมุนได้ แต่อันนี้ก็ งอได้นะ อืม นี่ขึ้นลงได้ ประมาณนี้นะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นบอลจอยนะ อันนี้ อืม แล้วก็ปืน ปืนอ่ะ ไอ้ตรงปากกระบอกเนี้ย มันชอบหลุดนะ เพราะมัน มันเป็นจอยแค่นี้เอง แค่แบบเสียบเข้าไปอ่ะ เออ มัน มันไม่ใช่แบบว่าเสียบแล้วหมุนล็อกอ่ะ นะ อ่ะ ปืนก็หมุนได้นะ อืม แล้วก็ขึ้นลงได้ นะ อืม ก็ไอพ่นตรงนี้ก็ขยับได้นะ ข้างล่างด้วยนะ อืม ส่วนการประกอบก็ โอเคนะ ไม่ได้มีควานไม่ได้มีอะไรนะ แต่ เอ่อ ชิ้นส่วนตรงนี้นะ ชอบหลุด เนี่ย ตรงเขียวๆเนี่ยนะ เป็นทั้ง เอ่อ สีข้างเลยนะ ก็ ไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ได้ใช้อะไรนะ ก็ใคร ใครได้มาก็กาวไปก็ได้นะ เพราะมันไม่มีผลอะไรนะ เราจะใช้ตรงนี้ขยับเอาเฉยๆนะ ตรงนี้ อืม ขาก็โอเคหมุนได้นะ อืม แล้วแต่จะจัดท่าจัดทางเอานะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูแล้วกัน ขยับยาก อืม ส่วนขาก็นี่งอได้นะ แล้วก็อ้า อ้าได้ประมาณนี้ นะ ไอ้ตรงนี้ก็ขยับได้ นะ ประมาณนี้ อืม อันนี้ก็ ขึ้นลงได้นะ อืม ประมาณนี้แหละ นี่นี่นี่เห็นไหมมันชอบมันชอบหลุดอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะมันมีเป็นแค่จอยล็อกอันนี้อันเดียวนะ อืมถ้าใครกาวได้ก็กาวไปเลยนะ เพราะมันไม่มันมันไม่ได้มีผลอะไรอ่ะ อืมมันเป็นโมจีนด้วยแหละนะ อืมนี่หลุดหลุดเยอะมาก อ่าแล้วก็เออตรง cockpit cockpit ข้างหน้าเนี้ยเปิดได้นะนี่ตรงนี้ เราจะเออ ดึงมันออกมาก่อนนะ อ่ะหลุดเลย อ่ะ โอเค นี่นะ เราจะต้องดึงมันออกมาก่อน อืม นี่ เอาระดับนี้แล้วกัน อ่ะ พอมันดึงออกมาใช่ไหม มันก็จะเปิดได้ นี่ก็จะมีตัวคนอยู่ข้างในนะ อืม ประมาณนี้ แล้วปิดก็ปิดเข้าไปแล้วก็กด กดลงไปนะ อืม ก็ประมาณนี้นะ ก็การประกอบก็เหมือนบอลปกติทั่วไปนะ แต่จะเพิ่มแค่ขา นะ เอ่อ โดยส่วนตัวผมว่าโอเคนะ อืม ค่ายนี้ก็ โอ้ย ใช้ได้เลยนะ ถ้าใครไม่ชอบสีก็ เอ่อ ไปทำสีใหม่ได้นะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวหุ่นกันอีกที อ่า โอเค นี้จะเป็นปืนนะ อืม ประมาณนี้ นะ ส่วนตัวบอล งานโอเคนะ ประกอบสนิทนะ อืม ก็จะเป็นขา นะ ประมาณนี้ อืม แล้วก็แขนเขานะ แขนจะมีสายไฟมาด้วย เขาจะให้ร้อยเอานะ ไอตัวสายไฟตัวนี้ อืม ก็ประมาณนี้แหละนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าค่ายอะไรนะ เออ อืม ก็ประมาณนี้แหละนะ ไม่มีอะไรมาก ก็เอามาให้ดูกันนะ กับเจ้าบอล บอลเป็นบอลค่ายจีนนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจากค่ายอะไร เพราะเขาไม่เขียนไว้เอานะ อืม ก็ลองดูรหัสเอาแล้วกันนะ อันนี้ มีดีคอน้ำมาให้นะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะ คลิปนี้ อ่า ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ อะไรเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมีอะไรมาให้ดูอีกก็ติดตามกันด้วยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ